สวัสดีครับ ผมชื่อขันติกันภูมิ ชื่อเล่นชื่อขันครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยบูรพา สาขาที่ผมเรียนอยู่เนี่ยสอนเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่น ส่วนคณะที่ผมเรียนอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่คณะที่เกี่ยวกับธุรกิจอย่างเดียว แต่ยังสอนให้ผมเนี่ยได้ทำเรื่องของการจัดการสังคมไปด้วยครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยมีทักษะการวางแผนการทำงานเบื้องหลังอย่างเป็นระบบครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชื่นชอบและชื่นชมการทำงานอย่างเป็นระบบอย่างมากเลยครับ ซึ่งด้วยนิสัยเหล่านี้เนี่ยจะส่งเสริมให้ผมเนี่ยสามารถทำงานในสำนักเลขาธิการได้เป็นอย่างดีครับสำหรับอีกทักษะหนึ่งของผมคือทักษะเรื่องของการกล้าแสดงออกกล้าได้กล้าเสียครับ ซึ่งทักษะนี้เนี่ยจะสามารถดึงดูดคนให้มารวมตัวกันเพื่อบรรลุเป้าหมายได้ครับ ซึ่งโดยทักษะนี้แล้วเนี่ยงานหน้ากล้องหลังกล้อง งานหน้าบ้านหลังบ้านผมก็ทำได้ครับ